โรงเรียนเทศบาล 4 บ้านไทรงาม ก่อตั้งเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน พุทธศักราช 2507 รวมทั้งสิ้น 53 ปี ต่อมาได้มีการโอนย้ายมาสังกัดเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ ตั้งแต่วันที่ 24 เมษายน พุทธศักราช 2557 โรงเรียนเทศบาล 4 บ้านไทรงาม ตั้งอยู่ที่ 122/69 ถนนเทศบาลพัฒนา ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ มีเนื้อที่จำนวน 5 ไร่ 3 งาน 63 ตารางวา คำขวัญโรงเรียน เรียนดี มีวิชา นำพาคุณธรรม พร้อมนำชุมชน ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก สีประจำโรงเรียน สีฟ้าและสีแดง สีฟ้าหมายถึงความหวัง การรอคอยอนาคตที่สดใส สีแดงหมายถึงความรักความสามัคคีของหมู่คณะ ปัจจุบันมีอาคารเรียน 4 หลัง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับก่อนประถมศึกษา จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 139 คน และมีบุคลากรจำนวน 19 ท่าน นายเดชาพัฒน์ การกิ่งไพ ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล 2 วัดภูเขาดิน รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล 4 บ้านไทรงาม โรงเรียนเทศบาล 4 บ้านไทรงาม เรียนฟรี ไม่มีค่าบำรุงการศึกษา หรือค่าเทอม เพียบพร้อมไปด้วยคณะครูทุกกลุ่มสาระที่พร้อมจะพัฒนานักเรียนให้เจริญเติบโต มีความรู้ในการพัฒนาตนเอง มีพื้นที่ในการทำกิจกรรมต่างๆ อย่างกว้างขวาง มีสนามฟุตบอลที่เปิดโอกาสให้นักเรียนได้มีการออกกำลังกาย ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมเสริมทักษะเพื่อเน้นพัฒนาผู้เรียนให้พร้อมด้วยทักษะชีวิต การคิด ส่งเสริมความสามารถที่หลากหลายด้วยคุณธรรม จริยธรรมที่ดีงาม และพร้อมที่จะเป็นพลเมืองที่ดีงามของสังคมต่อไป โรงเรียนเทศบาล 4 บ้านไทรงาม มีปณิธานอันแน่วแน่ที่จะจัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาคนให้เป็นผู้นำของชุมชน เป็นแบบอย่างที่ดีของสังคม เราจะร่วมกันรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี วัฒนธรรมที่ดีงาม ให้สมกับคำขวัญของโรงเรียนที่ว่า เรียนดี มีวิชา นำพาคุณธรรม พร้อมนำชุมชน คณะครูเราพร้อมใจกัน โอนย้ายมาสู่รั้วของเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ ภายใต้การนำของนายกเทศมนตรีเมืองเพชรบูรณ์ เพื่อที่จะทำตามอุดมการณ์ที่ตั้งไว้ให้โรงเรียนของเราดำรงอยู่คู่ชุมชนของพวกเรา